ครับก็มาติดตามคลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ ดูร้อยเจ็ดห้าครับกำลังถอยไปตักดิน อยู่ที่หนองกระโตวา อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้ มาวิ่งอยู่ แปดคัน หายไปสองคันครับ วิ่งระยะทางอยู่ห้ากิโลครับ ไปลงที่บ้านปราสาท วันหนึ่งก็ตีไปได้วันละสิบสอง สิบสามเที่ยวครับ น้ำมันพันหนึ่ง น้ำมันพันหนึ่งแทบไม่พอครับ ระยะทางวิ่งครับ เพราะว่าน้ำมันตอนนี้ก็ลิตรละสามสิบสามบาทนะ เติมน้ำมันพันหนึ่งวิ่งเต็มที่ได้สิบสามครับ สิบสามนี่เกือบจะหมดจากถังเนี่ย เพราะว่าน้ำมันแพงมากครับ ก็เหลือเฉลี่ยแล้ว รถดำเหลืออยู่ วันละแปดร้อยเก้าร้อยบาทนะครับหักค่าน้ำมันไป ก็พอจะอยู่ได้นะครับถ้าจ้างคนขับก็ไม่เหลือครับจ้างคนขับนี่ก็ วันละ สี่ร้อยกว่าบาทครับ เดี๋ยวนี้ต้องขับเองนะครับขับเอง พอเหลือมั่งครับ แต่ก็ได้ค่าสิบล้อนิดหน่อยครับ แล้วก็ทำไงได้นะครับรถดำ ได้ออกมาแล้วนะครับทำเดินสายนี้แล้วก็ เหลือมากเหลือเหลือน้อยก็ต้องทำครับ ถ้าใจไม่รักจริงๆอยู่ไม่ได้ครับ อาชีพรถดำนะครับ เพราะว่า ทำแล้วมันก็เหลือไม่เยอะนะครับ แต่บางคน ไม่รู้นะครับคิดว่ารายได้รถดำคงจะดีนะครับออกมาเยอะ พอไปไม่รอดก็ขายทิ้งครับ ต้องเล่นรถดำมันต้องทำใจหน่อยครับเพราะว่ามันไม่ได้ดัง ใจที่เราคิดนะครับบางทีก็ได้บางทีก็ขาดทุน บางทีก็ค่าซ่อมมั่งอะไรมั่งครับมันก็ไม่ค่อยเหลือครับ นอกจากคน ฐานะมั่นคงจริงๆนะครับถึงจะอยู่ได้ ถ้าออกมาแล้วมาหาเงินส่งงวดเนี่ยไม่ไหวครับ วันหนึ่งเหลือไม่ถึงพันก็ คงไปไม่รอดครับ ไหนจะค่าซ่อมไหนจะค่าคนขับ เดี๋ยวนี้ต้องขับทำเอง ให้เป็นทุกอย่างนะครับถึงจะอยู่รอดนะครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับติดตามคลิปของพิกุลทองต่อไปนะครับขอบคุณครับ